สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุคนเนาะ มื้อนี้ก็สิมาตามแนวทางหวยลาวสตาร์คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ลาวสตาร์ ลาวสตาร์งวดวันที่ 13 เด้อบัดนี้พี่น้อง มาเบิ่งนำกัน มื้อนี้มันออกหยังพี่น้อง นี่เนาะ ให้แนวทางพี่น้อง นี่ลาวสตาร์แน่นอนนี่ ให้เด่นที่ 6 กับ 7 เนาะพี่น้องเนาะ ให้เด่น 6 กับ 7 โอ้ยพี่น้อง ลาวทีวี สตาร์ ลาวเอ็กต้า โอ้ย บ่าวภูมิหลงเลยพี่น้อง อ๋อ มันคนละบิลกันเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ ลาวสตาร์ ลาวเอ็กต้า ลาวทีวี นี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่สำหรับลาวทีวีมื้อนี้เนาะ ให้เด่น 6 กับ 7 พี่น้อง ให้เด่น 6 กับ 7 บัดนี้ผลมันออกหยังพี่น้อง ผลมันออกเนาะ 701 ข้างล่าง 61 พี่น้อง นี่ให้มา มาแต่ตัวเด่นมันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ มาแต่ตัวเด่นพี่น้อง โอ้ย เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ นี่มาแต่ตัวเด่นมัน สำหรับแนวทางลาวทีวีมื้ออื่นเนาะ บัดนี้ มาแต่ตัวเด่นพี่น้อง เอา มันก็ได้เด่นตัวเก่าแล้วพี่น้อง ได้เด่น 6 กับ 7 คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เอามาตามกันต่อเด้อพี่น้อง บัดนี้งวดวันที่ 13 เด้อพี่น้อง งวดวันที่ 13 เด้อพี่น้อง บาดนี้ หวยลาวทีวี หวยลาวสตาร์เด้อพี่น้อง อันนี้ ลาวสตาร์ แนวทางลาวสตาร์ โอ้ย ปวดขา ปวดขา มื้ออื่นสิไปเฮ็ดงานได้อยู่บ่พี่น้อง เตะบอลมานี่ โดนบ่ได้ไปเตะเนาะ ปวดขาขนาดเลยตอนนี้ นี่เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับลาวทีวีมื้ออื่นเด้อพี่น้อง เหยียดขาก่อน ปวดขา ลาวทีวี เอ้ย ลาวสตาร์พี่น้อง ลาวสตาร์ ลาวสตาร์มื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อ ให้เด่นเนาะพี่น้องเนาะ บนล่างคือเก่า เด่นเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนตัวเด่นเนาะ ให้เด่น เอาให้เด่น 7 กับ 8 เด้อพี่น้องเด้อ ลาวสตาร์มื้ออื่นให้เด่น 7 กับ 8 พี่น้อง สำหรับลาวสตาร์มื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะ ให้เด่น 7 กับ 8 บาดนี้ก็มาจับคู่นำกันเลยพี่น้อง ให้เด่น 7 กับ 8 เด้อพี่น้อง 71 71 74 75 76 บาดนี้ 8 พี่น้อง 81 84 85 86 นี่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับลาวสตาร์มื้ออื่นเด้อพี่น้อง ให้เด่น 7 กับ 8 เด้อพี่น้อง ส่วนเด่นเนาะ ให้เด่นไปที่ 8 บ่าวให้เด่นไปที่ 8 เด้อพี่น้องเด้อ ในลาวสตาร์มื้ออื่นเนาะ ส่วนชุดสามโตพี่น้อง ชุดสามโต ชุดสามโตเม็ดเดียวเลยพี่น้อง 281 พี่น้อง ชุดสามโตนี่ 281 เลยพี่น้อง นะ สำหรับลาวสตาร์มื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อนี่ ไผมักก็แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ เอา ไผมักก็แคปหน้าจอพี่น้อง สำหรับแนวทางลาวสตาร์มื้ออื่นเนาะ เอา ท้ายคลิปนี้เนาะ บ่าวภูมิก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวภูมิ Official นี่เด้อพี่น้องเด้อ อ้าว สบายดีพี่น้อง